รอยขาวขุ่นที่ฟันเกิดจากสาเหตุอะไร อันตรายไหมไปดูกัน รอยขาวขุ่นที่ฟัน ระหว่างจัดฟัน อาการแรกเริ่มของฟันผุ ฟันสูญเสียแร่ธาตุ หากปล่อยไว้อาจฟันผุหรือสูญเสียฟันซี่นั้นไป รอยขาวขุ่นที่ฟันเกิดจากสาเหตุอะไร เกิดจากการทำความสะอาดฟันที่ไม่ดีพอไม่ทั่วถึง ติดเครื่องมือจัดฟันทำให้ฟันแปรงยากไม่ครอบคลุมทุกจุด วิธีป้องกันการเกิดรอยขาวขุ่นที่ฟัน ควรแปรงฟันอย่างน้อยสองครั้งต่อวัน ใช้ไหมขัดฟันหรือ water floss หลังแปรงฟัน เลือกใช้ยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์ ไปพบทันตแพทย์เพื่อเช็คอาการของฟัน จัดฟันใสเคเซอร์ไม่ต้องกังวล ถอดชิ้นงานออกมาทำความสะอาดฟันได้ตามปกติ ไม่มีเหล็กติดบนฟันให้ทำความสะอาดยาก